วันนี้ก็มืดและดึกและ4 ทุ่มนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะ FC นะครับ ขอบคุณมากๆเลย สั่งซื้อเต้าแหนบนะครับ เป็นเต้าแหนบ เพลาเดิมของ รีโวหรือว่าวีโก้นะ เต้าแหนบเพลาเดิมนะครับ เต้าแหนบที่มีสกีนะครับ เหล็กหนา เราทำแบบโอ้โหหนักมากนะครับเนี่ยความหนาถึงประมาณ5 หุนนะ ก็เรียบร้อยนะครับทำสีให้สวยงามเรียบร้อย อาจจะมีสีถลอกบ้างนะ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อย่าว่ากันเนาะ <laughs> โอเค นะฮะเนี่ยทำให้อย่างสวยเลย แล้วก็กำลังจะส่งไปพรุ่งนี้นะครับ FC ดึกแล้ว FC ยังแชทมาสั่งอีก โอ้ ขอบคุณมากๆนะครับ เราก็ทำขายให้นะ เต้าแหนบเพลาเดิมรีโววีโก้เบียดมีสกี จะเป็นเต้าแหนบเพลาเดิม All New หรือว่าดีแม็กรุ่นเก่าเอาว่ามานะครับ หรือว่าจะเป็นเต้าแหนบแบบ เพลาลอยก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเต้าแหนบแบบที่ใช้แหนบ10 ล้อก็ได้นะครับอยากได้แบบไหนทักมานะครับสำหรับ ตัว เต้าแหนบที่มีสกีพร้อมนะครับ ส่วนราคานะครับ ผมไม่บอกในคลิปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันโดนปิดกั้นนะครับ ก็เอาไปอันว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ลองแชทมานะลองโทรสั่งก็ได้นะครับ หรือว่าโทรมาพูดคุยก็ได้ อันนี้ก็เป็นเหล็กรัดแหนบนี่น่าจะส่งไปเพชรบูรณ์นะครับนี่ฮะ ขอบคุณมากเลยนะสีหวานแบวเลยนี่ดู เหล็กรัดแหนบก็หนานะครับ มีความหนาประมาณ5 หุนเช่นเดียวกันนะความหนา นะฮะหนาประมาณ5 หุนก่อน หนานะครับ หนาแข็งแรงนะครับ เหล็กรัดแหนบเอาไปใส่ กันแหนบบิดได้นะครับนี่ฮะ เหล็กรัดแหนบกันบิดนะครับ น็อตก็เป็นน็อตหัวปีกนะครับนี่ฮะมีความแข็งแรงนะครับน็อตหัวเบลเลอร์เทอร์เลย ก็สั่งมา2 คู่เช่นเดียวกันนะครับ โอ้ขอบคุณหลายๆ ดึกดื่นแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรจัดให้ครับนะสำหรับ FC ขอบคุณมากเลยนะครับ อยากได้อะไรทักมานะฮะเกี่ยวกับเรื่องเหล็กรัดแหนบ หรือพวก ตัวเต้าแหนบพร้อมสกีอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับโอ้โหรอยเชื่อมป๋าเรานี่สุดยอดเลยนะเนี่ยดูดิโอ้โห นี่ฮะเอาไปใส่ได้เลยสำหรับอันนี้เป็นเต้าแหนบเพลาเดิมของ Revo นะครับเป็น All New ก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นเอาว่ามาลองทักทายเข้ามาได้นะครับ ถ้า มีเตรียมไว้ให้ก็จะ ส่งให้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ วันนี้ขับวอลโว่ครับโอ้โหดู นี่วอลโว่นะจ๊ะดูครับ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ถึงจะเป็นรุ่นเก่าแต่ก็ยังเร้าใจอยู่นะฮะวอลโว่ครับโหโคตรนิ่มเลย รถอะไรโคตรนิ่มขนาดนี้ <laughs> โอเคครับโอเค ขอบคุณมากนะครับ FC